ok nằng cái bà lấy thử hộp luôn hộp, anh là gì? con, con, anh, con, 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 เป็นอะไรอตุเลียนไม่นะเมนไหมลูกใครทาใครทำมนาะีเลยทุกนทุเรียนเมนแม่แมนได้วะเมนทุเรียนเหรอ

อ๋อเรื่องเลยอะไกันโอ้มาแม่มาไม่สั่นเลยอในหนบอกแม่สิหนูเหม็นอะไรเหม็นอะไรลูกไหนบอกแม่เหม็นเนหม็อะไรนะอู้ยันหนูไม่กินเหรอหนูไม่กินอ่ะทำไมไม่กินอ่ะมันเหม็นนั่นแหละ ผิดไปแล้วป้าขอโทษเออแป๊ะขอโทษจบอพอไม่แกล้งแนละ้วป้าไม่แกล้งไป๊ะนะไปไปหนูเหน็นอยนะ